สวัสดีตอนเช้าครับเพื่อนๆ ที่เห็นนี่คือแปลงผักขาหรือผักชะอม วันนี้จะเก็บ ผักขาส่งห้างนะครับ เพื่อนๆดูยอด สวยมาก สวน ที่บ้านเองนะครับ เมื่อคืนนี้ฝนก็ตก นำความชุ่มชื้นมา ให้พืชผักสวนครัว เริ่มต้นเก็บ ตัดยอด ครับดูวิธีการเก็บ หลังจากเก็บแล้วประมาณอาทิตย์หนึ่งขึ้น ขึ้นอีกเนาะ
ตัดแต่งกิ่งพร้อม ให้เตี้ยอยู่เสมอ
ตัดยอดแล้วก็ตัด แต่งกิ่ง ถ้าเราไม่เก็บนี่ต้นมันจะ โตเร็วมากนะครับ ที่ข้างรั้ว เราไม่ได้ตัด ต้นใหญ่ ยุงก็เยอะ วันนี้ออเดอร์กี่กิโล
นี่โลนึง
วันนี้โลหนึ่งนะครับ
เพราะว่ารีบมาก
มี
ยาวๆอย่างนี้ก็ต้องตัดเลย ตัด
แล้วก็ตัด
แต่ง
ทิ้งเพราะว่าแต่งแต่งกิ่งด้วย
แล้วก็ จับเฉพาะส่วนที่จะเอา
โอ้ยุงเยอะขนาด สวยๆงามนะครับ มีหกแถว
อันไหนไม่แต่งก็จะตัดเลย อย่างนี้ถ้าจะรับยอดเฉพาะตรงนี้แล้วก็ตัดเตี้ยลงมาตามที่เราต้องการแล้วก็ตัดทิ้งไปเลย เราไม่ต้องไปจับอีก
เดี๋ยวโชว์ ที่ตัดดูสิเป็นยังไงสวยไหมเดี๋ยวเดี๋ยวโชว์ให้เพื่อนๆดูหน่อยสิ ที่ที่ตัดแล้วโชว์ใกล้ๆหน่อยมัดเนี่ย เดี๋ยว
มือใหม่หัดตัด
เดี๋ยวดู ยอดสวยมากนะครับเพื่อนเดี๋ยวโชว์นิ่งๆหน่อย
สดใสถูก
แต่ง
มันไอ้นี่กับฝนด้วยแหละ
แต่งกิ่งด้วยแต่ง ยอดด้วย ขนาดที่เราจะส่งห้างนี้
สิบกว่าเซนติเมตร
ก็ สิบกว่าเซนติเมตรเนาะ
ต้องเป็นแบบตัดห้ามลิด ถ้าลิดนี่
ยุงเยอะมากไม่ต้องไป ทำงานที่เกาหลีแล้ว ทำงานที่บ้านเลย ตัด เก็บผลไม้ กิ่งไม้พืชผักสวนครัว ยังเหลืออีกเยอะนะครับด้านหน้า ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไป พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ